สวัสดีครับผมร้าน Terbikeshop ครับพามารีวิวรถ เข้ามาหนึ่งคันนะครับเป็น ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับผมใส่ท่อโมริวากิมาให้ด้วยนะครับผม ผมให้ชมรอบคันนะครับ รถเป็นสีแดงสดนะครับผม รถสวยเลยนะครับ นี่ครับท่อโมริวากิจากศูนย์นะครับผม มาตรฐานมอกแท้นะครับผม ขับขี่สบายใจนะครับ ใช้ของแท้เลย ท้ายสั้นพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม เบาะแต่งสวยงามครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ต่อได้เลยนะครับผม ประวัติดีครับผม ไม่ล้มไม่ชนนะครับ เป็นรถสปอร์ตที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับผมอะไหล่ถูกมากๆด้วยผลิตในไทยของเราเองครับ คันนี้นะครับผมร้านเรานะครับเปิดที่ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อย บาทนะครับผม หากลูกค้าสนใจนะครับสามารถ กดติดตามร้าน Terbikeshop หรือทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับ เราดันทุกเคสนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจ ยังไงฝาก กดไลค์ YouTube ให้กำลังใจด้วยนะครับผมเราเพิ่งเริ่มทำคลิป อยากจะให้มีคลิปใหม่ๆออกมานะครับอนาคต จะมีคลิปเปรียบเทียบรถแต่ละรุ่นให้ลูกค้าได้เลือกชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ